มัน
ฮิตฮิตอะ
มาคือมันต้องมา
ยังไงก็ได้เลยมันไม่ได้
อ่า
ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะแล้วแต่คนถามพี่ปิ่นที่นี่แบบ
โอเค
เขาต่อสู้กันไหม
แทบจะทุกวันนะ
นี่ตรงข้ามกับพี่โบที่พี่ที่พี่โบตอบเลยนะ
อืม
พี่โบตอบว่า
พี่โบตอบว่า
เขาสงบ
สงบนะ
สงบ
เลยนะเขาสงบเลยนะ
เฮ้ยมี
เฮ้ย
ดีๆนะ
ใครวะ
สงบกับการต่อสู้
ใคร
ผมถามพี่โบครับ
เออ
สถานที่เนี้ย
ตายแน่
มันเคยเอาไปทำหนังทำการ์ตูนปะ
ท
อ่าต่อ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 
ำต้องมีแหละ
เออ
มันก็ต้องมีกันบ้างแหละ
เออ มองไปทางไหนก็เจอ
ฉันถามอยู่เหรอ
แกดูมีอาการ
ใจมันมีอาการอ่ะ
แกดูมีอาการมาก อ่ะ
ไอ้กี้
หายใจหายใจ
ใจเย็น
หายใจเข้าลึกๆ